ทำไมคนเป็นสิวอักเสบต้องใช้แผ่นแปะสิว
ปกป้องสิวจากการจับการแกะ เพราะทำให้สิวแย่ลงทิ้งรอยหนัก
เหตุผลแค่นี้เองเหรอ
มีอีก ลดโอกาสการติดเชื้อ นำส่งสารเข้าผิว แก้ปัญหาสิวซับหนองให้แห้งแบบเฉพาะจุด ทำให้ลดความรุนแรงแล้วก็ลดการทิ้งรอยหลังจากสิวหายด้วย
แต่มีคนบอกว่าแปะแล้วจะทำให้หน้าเป็นหลุม
ไม่เกี่ยวเลยแผ่นแปะมีทั้งหมด สี่ แบบ แบบแผ่นที่มีสารออกฤทธิ์ต้านสิว แบบไฮโดรคอลลอยด์ที่ดูดหนองเก่งๆอะแบบผสมทั้งไฮโดรคอลลอยด์และสารออกฤทธิ์ และแบบ microneedle ที่เป็นเข็มเล็กๆ ไม่มีแบบไหนที่ทำให้หน้าเป็นหลุม ทุกแบบทำให้สิวแห้งไวขึ้น กลับกันเลยการทิ้งหนองไว้นานๆในผิว มีผลกับโครงสร้างผิวอาจทำให้เป็นแผลเป็นจากสิวได้มากกว่า
มีแบบที่แนบเนื้อแปะแล้วไม่ค่อยเห็นไหม
เมนโทลทัมแอคเน่ซับหนองสิวแห้งแผ่นเนียนบางมาก แผ่นไม่เหลืองใช้กลางวันกลางคืนสะดวก ในซองมีวงหลายขนาดทั้ง S M L เราเลือกแปะตามขนาดสิวได้เลย
ขอวิธีการแปะที่ถูกต้องหน่อย
ก่อนอื่นผิวต้องแห้งและสะอาด แปะลงบนหัวหนอง พอเต็มแล้วให้เปลี่ยนแผ่นใหม่ ต้องมีช่วงพักแบบไม่แปะด้วย เช่นหลังล้างหน้าตอนเย็นให้ปล่อยโล่งๆ พอมีหนองค่อยแปะใหม่
เมนโทลทัมแอคเน่แผ่นแปะเป็นวัสดุแบบไหน
ไฮโดรคอลลอยด์ที่ดูดซับเก่งๆ ซับของเหลวและความมันจากผิว ปกป้องสิวจากสิ่งสกปรกข้างนอก ทำให้สิวยุบเร็วขึ้น ลดโอกาสการเกิดแผลสิว
ควรแปะหลังกันแดดหรือก่อนกันแดด
ก่อนทากันแดดเราต้องให้แผ่นแนบสนิทกับผิวที่สุด
อยากเกิดเป็นแผ่นแปะสิวคุณจัง